INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพรามโมโมเดลหรืออื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม ถ้าเกิดเป็นที่น่าสนใจแล้วก็เราจะหยิบเราจะจับมารีวิวกันแน่นอนนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง และสำหรับวันนี้ก็ผมก็เช่นเคยเลยกับการรีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดภาษาไทยนะครับผมในชุด วี จี ที อี บี ศูนย์ สอง นะครับผมซึ่งเป็น Extra Booster Deck นั่นเอง โดยในกล่องนี้นะครับผมก็จะเป็นเหล่าบรรดาเงือกสาวสุดน่ารักนะครับผมนั่นก็คือแคลนเบอร์มิวดาไทแองเกิลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้พี่ชินขอเรียกย่อๆว่าแคลนเบอร์มิวดาแล้วกันนะครับผมเพราะว่าชื่อค่อนข้างยาวพี่ชินมักจะกัดลิ้นตัวเองเวลาพูดทุกทีเลยนะครับผม สำหรับคราวที่แล้วนะครับผมถ้าเกิดใครติดตามชมกันมาโดยตลอดนะครับผมก็น่าจะทราบว่าพี่ชินรีวิวค้างไว้ที่เกรดศูนย์และก็เกรดหนึ่งในเรื่องของ skill และความสามารถต่างๆ นั่นเอง สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาต่อกันให้จบเลยนะครับผมว่า skill ของเกรดสองและเกรดสามของ unit ต่างๆใน clan เบอร์มิวด้านั้นมีตัวอะไรน่าสนใจและมีลูกเล่นอย่างไรบ้างนั่นเองครับผม ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าจ้าว่า แต่ละตัวนั้นมี skill อย่างไรบ้างครับผม เดี๋ยวคงจะต้องขอเริ่มที่เกรดสองเช่นเคยนะครับผมเพราะว่าจะต้องไล่ไป ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง เรารีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมแล้วก็สามารถย้อนกลับไปติดตามดูได้นั่นเองครับผม มาดูกับ unit เกรดสองตัวแรกดีกว่าครับผมกับนี่เลย Snow White แห่งแนวปะการังแคนั่นเองนะครับผม เวลาอ่านนะครับจะต้องอ่านเว้นช่วงนิดนึงนะครับผมเพราะถ้าเกิดอ่านว่า Snow White แห่งแนวปากกาลังแคอันนี้คือไม่ดีนะครับผมจะต้องไปสระผมหรือก็ใช้ยาสระผมชนิดขจัดรังแคนั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาจะอ่านเพื่อไม่ให้ชื่อของเธอนั้นถูกมองเป็นเรื่องผิดๆนะครับผมดังนั้นจะต้องอ่านชื่อเว้นให้ถูก Snow White แห่งแนวปะการังแคนะครับผมโอเคอย่าอ่านแบบพี่ชินเหมือนเมื่อกี้นะครับผมอ่านผิดแน่นอน skill ของเธอนั้นสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายครับผมเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard circle เลือกการ์ด clan เบอร์มิวดาใบอื่นของคุณหนึ่งใบบนสนามนะครับผมห้ามเลือกบนมือนะครับ unit นั้นจะบวกพลังโจมตี สองพัน จนจบ turn นั่นเอง ก็เรียกได้ว่า call ลงช่อง rear guard ปุ๊บช่องไหนก็ได้ เราสามารถเลือกเบอร์มิวดาเพื่อนเราตัวอื่นนะครับผมเสริมพลังให้ สองพัน จนจบ turn เลยก็ว่าได้อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน เอสมมุติอ่ะมี vanguard พลังโจมตี หนึ่งหมื่น อยู่ พี่ชินมีตัวนี้อยู่บนมือครับผม พี่ชินก็ call รังแคเอ้ย call น้องแคลงมาในสนามนะครับผมในช่อง rear guard เอฟเฟกต์ทำงานจ้าบวกพลังให้ สองพัน จนจบ turn นั่นเอง ไม่จำเป็นต้องบวกให้ vanguard นะครับผมจะบวกให้ rear guard ตัวไหนยังไงก็ได้นะครับผมแล้วแต่ชอบเลย ชอบตัวไหนรักตัวไหนก็เสริมให้ตัวนั้นได้เลยจ้า โอเค นี่จะเป็น skill ของน้องแคร์ของเรานั่นเองครับผมซึ่งใช้งานไม่ยากเลย ยิ่ง clan เบอร์มิวด้าไทรแองเกิลสามารถยกขึ้นลงได้ประจำอยู่แล้ว ก็สามารถมีโอกาสใช้เอฟเฟกต์ของน้องแคร์นั้นได้หลาย ๆ รอบนั่นเองครับผม เรียบร้อยครับผมกับตัวแรกน้องแคร์นั่นเอง มาดูเกรด สอง ตัวถัดมาบ้างดีกว่าครับผมกับ Top Idol Aqua นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นพลังโจมตี หมื่น ไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดครับผม ซึ่งเคยปรากฏตัวครั้งแรกในแล้วในชุด บี ที ก่อนหน้านี้นะครับผมก็สามารถกลับไปเก็บมาใช้ก็ได้ หรือจะใช้ในชุดนี้ก็ได้ จะแตกต่างกันในเรื่องของคำพูดของเธอนั่นเองนะครับผมก็สามารถไปเช็คกันได้นะครับ โอเค ไม่มีเอฟเฟกต์ข้ามเลย เกรด สอง ตัวถัดมาครับผมก็จะเป็นเกรด สอง ในเซตของรีเวียนั่นเองกับ Super Idol รีเวียร่างเกรด สอง นั่นเองครับผมอ่าซึ่งถ้าเกิดใครได้เห็นร่างเกรด ศูนย์ กับเกรด หนึ่ง ไปแล้ว ก็จะรู้ว่าเอฟเฟกต์นั้นจะเป็นแบบต่อเนื่องกัน มาดูความสามารถของเธอกันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง ความสามารถอย่างแรก ความสามารถประเภท Continue เกิดที่ vanguard เท่านั้น ถ้ามีการ์ดชื่อ Mermaid Idol Revia ใน soul ของคุณ unit นี้พลังโจมตีบวก หนึ่งพัน ตลอดเวลาด้วยนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่า unit ที่พูดถึงที่อยู่ใน soul นั้น ก็จะเป็นใครอื่นไม่ได้เลยนอกจากเซตรีเวียของเรานั่นเองอ่ะเดี๋ยวพี่ชินหาก่อนนะครับผมรีเวียร่างเกรดหนึ่งของเราอยู่ไหน อยู่ไหนเอออยู่ไหนเจอแล้วนะครับผมกับรีเวียร่างเกรดหนึ่งนั่นคือ Mermaid Idol Revia นั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดใน soul ของเรามีร่างเกรดหนึ่งนะครับผมและมีร่างเกรดสองอยู่แบบนี้ พลังโจมตีของเธอก็จะบวกให้ หนึ่งพัน ตลอดเวลาเลยนั่นเองครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าน่ากลัวนะสตาร์ทที่ หมื่น ฝั่งตรงข้ามก็จะตียากแล้วเราก็จะตีฝั่งตรงข้ามง่ายขึ้นด้วยครับผม มาดูความสามารถอย่างที่ สอง กันดีกว่านะครับ ความสามารถประเภท auto เมื่อการ์ดที่ชื่อ Top Idol Revia นะครับผม ride ทับ unit นี้ หากการ์ดชื่อ Mermaid Idol Revia ใน soul หากหากเรามีการ์ดชื่อ Mermaid Idol Revia ใน soul ของคุณ เราสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบครับผม เอาง่ายๆ ถ้าเกิดเรามีร่างเกรดหนึ่งอยู่ข้างล่าง เรามีร่างเกรดสองอยู่ในแบบนี้เลยนะครับผม และบนมือเราในช่วง ride phase นะครับผม เรามีร่างเกรดสามอยู่บนมือนะครับ นั่นก็คือ Top Idol Revia นั่นเอง เมื่อเราทำการ ride ทับลงไป เอฟเฟกต์ร่างเกรดสองจะทำงานทันทีครับผม นั่นก็คือเราสามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเอง แต่เราจะต้องมีของใน soul ครบนะครับผม คือต้องมีร่างเกรดหนึ่งด้วย และมีร่างเกรดสองด้วย ถ้าเกิดไม่มีร่างเกรดหนึ่งเราก็จะไม่ได้จั่วนั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่า นอกจากจะ ride ทับแล้วยังได้จั่วด้วยนะครับผม ซึ่งใช้งานค่อนข้างง่ายเลย การเล่นจั่วเป็นเรื่องธรรมดาของอา clan เบอร์มิวด้าอยู่แล้วนะครับผม เน้นยกเน้นจั่วเน้นลงมาใหม่ ซึ่งลูกเล่นนั้นก็จะแล้วแต่ชอบเลยนั่นเองครับผม นี่คือความสามารถของ Super Idol Revia นั่นเองนะครับ ใช้งานไม่ยากเลยอ่าแยกไว้ก่อนนะครับผมอ่าแยกเกรดหนึ่งกับเกรดสองไว้ คราวนี้มาดูเกรดสองตัวถัดมาบ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย นักร้องอัญมณีแห่งท้องทะเลอิซึมินั่นเองนะครับผมซึ่งชื่อก็จะเป็นแนวญี่ปุ่นนิดนึงอ่ะมาดูความสามารถกันดีกว่าครับผมใช้งานง่ายมากเลยความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้ทำการ intercept ถ้าคุณมี vanguard clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิล unit นี้พลังป้องกันจะบวกอีก ห้าพัน จนจบการต่อสู้นั้นนั่นเอง ดังนั้นมันก็คือการ Special Intercept นั่นเองครับผม สมมุติว่าเรามี vanguard หนึ่งตัวอ่ะอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็มีอิซึมิอยู่ด้านข้าง การ intercept นั้นต้อง intercept จากซ้ายขวาเท่านั้นนะครับผม จากบนมือนี้ไม่นับเป็น intercept นะครับ สมมุติฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาสักประมาณ หมื่นห้าพัน อ่ะละกันนะเราต้องการจะป้องกันใช่ไหมครับอ่าเราอาจจะใช้อิซึมิเข้าไป intercept ได้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิด intercept ธรรมดาก็จะได้พลังป้องกันแค่ ห้าพัน เท่านั้น แต่อิซึมิมีความสามารถพิเศษก็คือเมื่อเข้ามา intercept ถ้า vanguard เราเป็นเบอร์มิวด้าก็จะบวกอีก ห้าพัน เป็นพลังป้องกัน หมื่น นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเหนียวแน่นกันสุดๆเลยครับผม เรียกได้ว่ามาช่วยป้องกันก็ได้ช่วยบุกก็ดีเก่งจริงๆครับผมกับนักรบอัญมณีแห่งท้องทะเลอิซึมินั่นเองอ่า มาดู unit เกรดสองใบถัดมาบ้างดีกว่าครับผมกับ unit ตัวนี้เลยเกิร์ลล็อกลิโอนะครับผมอ่าซึ่งเก่งมากๆครับผมเป็นอีก unit หนึ่งที่แนะนำให้ใช้นะครับความสามารถประเภท auto มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ชินเตรียมค่า cost ไว้ก่อนอ่าเอาเป็นตัวเริ่มแล้วกันอ่ะนี่คือค่า cost สมมติมี counter blast ลดหนึ่ง damage ไว้นะครับผมเมื่อ unit นี้ขึ้นมือจากช่อง rear guard แน่นอนว่าจาก vanguard คงขึ้นมือไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับต้องขึ้นจากช่อง rear guard อยู่แล้วถ้าคุณมี vanguard เป็น clan เบอร์มิวด้านะครับผมเราสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย soul charge หนึ่งและจั่วหนึ่งใบนั่นเองอ่ะเอาง่ายๆเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่านะครับผมสมมุติพี่ชินมีตัวนี้อยู่ช่อง rear guard นะครับผมจากนั้นอ่าสมมุติว่าใช้เอฟเฟกต์อ่ะตัวนี้ละกันอ่ะเดี๋ยวเตรียมก่อนเตรียมก่อนอ่ะมีเกรดสองเป็นอย่างนี้อ่านะครับผมแล้วก็ต้องมี counter blast ไว้หนึ่งด้วยอะไรก็ได้อะไรก็ได้อ่าเอาเป็นตัวเริ่มอีกตัวนึงแล้วกันนะสมมุตินะสมมุติ คราวนี้อ่ะสมมุติเราใช้เอฟเฟกต์ของตัวอะไรก็ได้เพื่อที่จะยกลิโอขึ้นมืออ่ะสมมุติใช้เอฟเฟกต์ของ น้องใหม่เบอร์มิวด้าเวดเดลแล้วกันนะครับผมทำการเสียบ soul และยกหนึ่งถ้าเกิดลิโอโดนยกขึ้นมานะครับผมจากสนามในช่อง rear guard ขึ้นมือปั๊บเอฟเฟกต์ลิโอจะทำงานทันทีครับผมเราสามารถจ่ายค่า cost ก็คือ counter blast หนึ่งนะครับผมจากนั้นก็ soul charge หนึ่งนะครับผมก็คือนำใบบนสุดของกองนำมาชาร์จนั่นเองจากนั้นเราก็จะได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบครับผมลีโอก็จะขึ้นมือตามปกตินั่นเองเรียกได้ว่าเร่งจั่วและเร่งการชาร์จ soul ด้วยครับผมเพราะว่าเอฟเฟกต์ของเบอร์มิวด้าไทแองเกิลนั้นก็จะมีรูปแบบของการทั้ง soul blast แล้วก็ counter blast นั่นเองก็เรียกได้ว่ากับลีโอนั้นใช้งานไม่ยากเลยนะครับผมสามารถยกขึ้นมือ เพื่อเพิ่มการ์ดบนมือได้เรื่อยๆนั่นเองเรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆครับผม มาดู unit เกรดสองตัวถัดมาบ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย อันเทลี่ไอดอลเมวิลนะครับผมซึ่งเป็น unit ที่อ่าช่วยในการเลือกของ stand มาตีอีกครั้งนั่นเองมาดูความสามารถกันดีกว่าความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard เท่านั้นจ้า เลือกค่า cost เลือก rear guard clan เบอร์มิวดาของคุณหนึ่งใบนำการ์ดนั้นขึ้นมือนะครับผมอ่านี่คือค่า cost ของเขาเอฟเฟกเมื่อ unit นี้ drive check ก็คือเมื่อการโจมตีแล้วเช็คนั่นเอง ถ้า drive check ได้เกรดสาม clan เบอร์มิวดานะครับผม เราสามารถจ่ายค่า cost ก็คือยกหนึ่งนั่นเอง จากนั้นเลือก unit clan เบอร์มิวดาหนึ่งใบจากบนมือ call ลงในช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างแล้วกันนะครับผมสมมุติ อ่ามีลิโออยู่ตรงนี้แล้วกัน ตัวนี้ทำการโจมตีแล้ว drive check ได้เกรดสามนะครับผมอ่าสมมติ drive check ได้เกรดสามอะไรก็ได้เอฟเฟกจะทำงานทันทีครับผมก็สามารถยก rear guard เราหนึ่งใบขึ้นมือ สมมติยกลีโอขึ้นมืออ่าแล้วเอฟเฟกต์ลีโอจะคว่ำหนึ่งชาร์จหนึ่งอย่างไรก็ให้ติดไปนะครับผม จากนั้นเมื่อยกเสร็จเราก็สามารถนำอะไรก็ได้นะครับผมที่เป็นเบอร์มิวดาจากบนมือเข้ามาในสนามในช่องที่ว่างอยู่เลยก็ได้อ่าเราอาจจะเอา อาจจะเอาลิโอเข้ามาอีกรอบก็ได้นะครับผมยังไงก็ได้เลยนะครับสามารถใช้ได้ตามอิสระเลยนะครับผมดังนั้นนี่ก็จะเป็นตัวที่ช่วยยกนั่นเอง และยิ่งถ้าเกิด rear guard ตัวนี้ที่ถูกยกเนี่ยเป็น rear guard ที่ตีไปแล้วอ่าสมมติตัวนี้ตีไปก่อนโจมตีปุ๊บอ่าเช็คได้เกรดสามปุ๊บเราก็ยกปั๊บแล้วก็ลงตัวใหม่มาได้ทันทีครับผมซึ่งจะลงตัวอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องลงตัวเดิมนะครับผมซึ่งตรงนี้คือสามารถลงได้ตามความต้องการของเราเลยนั่นเองครับผมและที่สำคัญที่สุดก็คือมันไม่จำกัดเกรดนะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะลงเกรดสามจากบนมือตรงเมื่อกี้เลยก็ได้แต่จริงๆแล้วก็คือต้องดูก่อนว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงเพราะเกรดสามใบนี้เราอาจจะต้องเก็บไว้ ride ใน turn หน้าก็ได้นะครับผมหรือบางทีแล้วเราลงเกรดสองมามาช่วย intercept ได้อาจจะ work กว่านั่นเองต้องดูรูปเกมนะครับผมแต่ก็เป็นอีก unit หนึ่งที่น่าเล่นมากเลยครับผมกับเมลวิลนั่นเองนะครับผม มาดู unit ตัวถัดมากันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเป็นตัวอะไร นี่ตัวถัดมาครับผมกับนี่เลยอ่า Mermaid Idol Flute นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นอ่าเธอก็จะถือฟลุตอยู่นั่นเองเป็นเครื่องดนตรีครับความสามารถประเภท Continue เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ใน turn ของคุณถ้าเรามีการ์ด clan เบอร์มิวดาถึงสี่ใบในช่อง rear guard หรือมากกว่านะครับผมอ่าไม่จำกัดไม่จำกัดว่าจะต้องอยู่ในช่องไหนด้วย ขอแค่มีสี่ใบหรือมากกว่านะครับ unit นี้พลังโจมตีบวก สามพัน ทันทีง่ายๆครับผมถ้าเกิดเราเต็มสนามเมื่อไหร่พลังโจมตีก็เมื่อตีก็จะบวก สามพัน นั่นเองครับผมซึ่งเรียกว่าใช้งานได้ไม่ยากเลยนะครับผมเมื่อตีปุ๊บบวก สามพัน ทันทีก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วนั่นเอง มาดูเกรดสองตัวสุดท้ายของเรากันดีกว่าครับผมกับนี่เลย Pearl Sister Perla นั่นเองครับผมซึ่งค่อนข้างจะเก่งมากและเอามาเล่นคู่กับเพอร์เล่ด้วยจะสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวให้ดูเพอร์เล่ทีนึงแล้วกันว่าน่ารักขนาดไหนนะครับผมอ่าเพอร์เล่ก็อยู่นี่นั่นเองแน่นอนว่าเธอทั้งสองคนนั้นสามารถเอามาต่อกันได้นะครับผมก็จะเป็นรูปอย่างนี้นั่นเองสุดน่ารักเลยนะครับผมมาดูความสามารถของเพอร์ล่าดีกว่าว่าคืออะไรอ่าความสามารถประเภทคอน auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม มีค่า cost เป็น soul blast หนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ชินเตรียม soul blast ไว้หน่อยละกันอ่ะสมมติมี soul อยู่หนึ่งใบนะครับผม เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี hit vanguard เราสามารถจ่ายค่า cost ครับ ถ้าจ่ายเราเลือก rear guard clan เบอร์มิวด้าของเราใบอื่นหนึ่งใบ จากนั้นก็นำขึ้นมือนั่นเองอ่ะสมมติพี่ชินมีลิโอไว้อยู่นะครับผมอ่ะตีไปแล้วยังไงก็ได้ แล้วก็เอาเพอร์ล่าโจมตี ถ้าเกิดตี hit effect ทำงานนะผม soul blast หนึ่งก็คือถอด soul หนึ่งใบลง drop zone นั่นเอง แล้วก็ยกได้หนึ่งใบนั่นเองครับผม ส่วนลิโอนะจะ counter blast charge หนึ่งอะไรก็ได้แล้วแต่นั่นเองครับผมจะยกชิดจ้วงแทงยังไงก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะจ๊ะ ดังนั้นก็จะเป็นรูปแบบของการนำมาช่วยยกการ์ดขึ้นมือนั่นเองครับผม ที่เด็ดก็คือใช้ตรง rear guard หรือ vanguard ก็ได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นหน่วยยกขึ้นมืออีกตัวหนึ่งนั่นเองครับผม เอาละเกรดสองของเราไปหมดแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับผมว่ามี unit ตัวไหนน่าเล่นไอ้เกรดสามแล้วกันเกรดหนึ่งจะดูทำไมเกรดเกรดหนึ่งรีวิวไปแล้วนะครับผม มาดูเกรดสามบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ เกรดสามตัวแรกครับผมกับนี่เลย Rainbow Light คาริเน่นั่นเองครับผม ซึ่งเอฟเฟกนั้นจะเหมือนกับเกิร์ลล็อกลิโอเหมือนทุกประการครับ ต่างแค่พลังโจมตีเท่านั้นเอง ความสามารถประเภท auto มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งเมื่อ unit นี้นะครับผมถูกนำขึ้นมือจากช่อง rear guard ถ้าคุณมี vanguard เป็น clan เบอร์มิวด้าก็แน่นอนครับผมว่าชาร์จหนึ่งและจั่วหนึ่งนั่นเอง และแน่นอนว่าต้องจ่าย counter blast หนึ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้อ่าสมมติมีเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีเกรดสามอย่างนี้ละกัน ใช้เอฟเฟกของเวดเดลทำการเก็บเข้า soul แล้วยกขึ้นมือ เมื่อยกขึ้นมือปุ๊บก็เอฟเฟกทำงานจ้า counter blast หนึ่งนะครับผมอ่าแล้วก็ชาร์จหนึ่งนะครับผมแล้วก็จั่วหนึ่งใบนั่นเอง ส่วนถ้าเกิดจั่วได้ critical trigger อันนี้ก็คือแล้วแต่ดวงนะครับผมก็จะเป็นสไตล์นี้นั่นเองครับผมก็คือการยกขึ้นมือและเอฟเฟกเกิดนั่นเอง ไม่ต้องห่วงเรื่องของหน่วยที่ยกขึ้นมือนะครับเพราะว่ามีเพียบอยู่แล้วนั่นเองสำหรับ clan นี้ นี่ก็จะเป็น unit ตัวแรกครับผมกับ Rainbow Light คาริเน่นั่นเองอ่ะเดี๋ยวนะ counter blast ก่อน มาดูเกรด สาม ตัวถัดมาเมื่อดีกว่าครับผมกับนี่เลย เมื่อกี้หยิบมาแล้วก็หยิบต่อเลยละกันกับ Top Idol รีเวียนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเซตรีเวียนั่นเองจ้า มาดูความสามารถของเธอกันดีกว่าครับผมมีความสามารถอย่างไรบ้างนะครับความสามารถอย่างที่ หนึ่ง ความสามารถประเภท Continue ถ้ามีการ์ดชื่อ Super Idol รีเวียใน soul ของคุณ unit นี้พลังโจมตีบวก หนึ่งพัน ตลอดเวลาครับผม ก็อธิบายง่ายๆว่าจะต้องมีร่างเกรดสองอยู่ข้างล่างนั่นเอง ถ้ามีเราก็จะบวกพลังอีก หนึ่งพัน ตลอดเวลาครับผมนั่นก็คืออย่างนี้เลย ดังนั้นก็จะกลายเป็นพลังโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอดเวลาแล้ว ซึ่งค่อนข้างจะเหนียวแน่นหนึบเลยทีเดียวนะครับผม ความสามารถอย่างที่สองของเธอคืออะไร คืออะไร พี่ชินไม่บอกครับไปดูกันเองไม่ได้ครับผมต้องบอกนะครับ ต้องบอกให้จะจากกันไปเลย ความสามารถอย่างที่สองของเธอก็คือ ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard เท่านั้น มีค่า cost เป็น counter blast สองใบครับผมงั้นเดี๋ยวพี่ชินเตรียมไว้หน่อยอ่า เลือกทิ้งการ์ดชื่อ Top Idol r e v i e หรือก็คือต้องเลือกทิ้งตัวเองนะครับผมจากบนมือนั่นเองแน่นอนว่าเราต้องใส่เยอะๆหน่อยก็ใส่ไปสักสี่ใบจะได้ขึ้นง่ายๆนะครับผม และจากนั้น อ่าทิ้งการ์ดหนึ่งใบมือเป็นค่า cost นะครับผมดังนั้นค่า cost มี สอง อย่างคือ counter blast สองแล้วก็ทิ้งตัวเอง หนึ่งใบจากมือนะครับอ่าเมื่อ unit นี้ทำการโจมตี hit vanguard ถ้าจ่ายค่า cost เราสามารถเลือก rear guard clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลของคุณไม่เกิน สาม ใบนะครับผมก็คือถ้าเกิดมี สอง ก็บวก สอง มี สาม ก็บวก สามแล้วกัน unit ที่เลือกนั้นจะบวกพลังโจมตี ห้าพัน จนจบ turn อ่ะง่ายๆแล้วกัน สมมุติพี่ชินมีเดี๋ยวเตรียม rear guard ไว้ก่อนแล้วกันนะ มี counter blast สองใบ สมมุติมีรีเวียบนมือ หนึ่งใบนะครับผมที่เป็นร่างเกรดสามพอดีพี่ชินไม่ได้เตรียมไว้ซ้ำนะจ๊ะอ่าแล้วก็มีอะยังไงก็ได้มีเกรดหนึ่งต่อท้ายไว้สักตัวหนึ่งแล้วกันอะไรก็ได้นะครับอ่ะเกรดศูนย์ยังไงก็ได้ อ่าสมมุติเราเอารีเวียโจมตีฮิตนะครับผมหลังจากที่ drive check แล้ว damage check เรียบร้อยแล้วเราทิ้งตัวเองจากบนมือนะครับผมพอดีพี่ชินไม่ได้เตรียมไว้นะครับวันนี้คือคือเราต้องจั่วเจอนั่นเอง ทิ้งปุ๊บแล้วก็ counter blast สองใบ เราเลือก rear guard สามใบครับพลังบวก ห้าพัน จนจบ turn นั่นเอง ก็เรียกว่าคล้ายๆกับ Soul Saver Dragon นั่นเองครับผมต่างกันที่ว่าต้องตีฮิตก่อนนั่นเอง แต่การตีฮิตแล้วบวกพลัง ห้าพัน ให้เพื่อนๆ เรียกว่าน่ากลัวมากๆครับผมเพราะนี่เรายังไม่นับพลังที่อาจจะได้จาก trigger อีกนะครับอาจจะใช้ยากตรงที่ว่าจะต้องรอตัวเองขึ้นมือ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมตีไปเรื่อยๆเช็คไปเรื่อยๆจั่วไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเอง ดังนั้นนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้ง สอง อย่างของ Top Idol Revere นั่นเองครับผม มาดูเกรด สาม ตัวถัดมาบ้างดีกว่าครับผมว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เกรด สาม ตัวถัดมาก็จะเป็นนี่เลยครับผมกับ Super Idol เซรัมนั่นเองนะครับผมเซรัมหรือเซรั่มเนี่ยแหละเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นไม้เอกจริงหรือเปล่านะครับผมเป็น unit ที่ช่วยเร่งพลังให้ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ได้ง่ายๆเลย ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมมีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งเมื่อ unit นี้ทำการโจมตีสามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจาก unit นี้พลังโจมตีบวก สามพัน จนจบการต่อสู้นั้นนั่นเองครับผม ซึ่งก็เป็น unit ที่มีความสามารถค่อนข้างจะเหมือนหลาย ๆ ตัว ยกตัวอย่างเช่นอัศวินแห่งความเชื่อมั่นบอสอ่ะของรอยัลพาลาดินก็ได้ หรือจะเป็นเมเทโอเบรกวิสาดของโอราเคิลก็ได้นะครับผม เป็น unit ที่ตี counter blast หนึ่งแล้วก็บวก สามพัน นั่นเอง ก็ใช้งานง่ายมากผม เมื่อโจมตีปุ๊บอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้ counter blast หนึ่งแล้วก็จะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้นั่นเองครับผม ก็คือพอตีเสร็จปุ๊บพลังก็จะเหลือเหลือ หมื่น เท่าเดิม สามพัน ก็จะไม่บวกแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดมีโอกาส stand อีกจะตีอีกอยากจะใช้เอฟเฟกต์อีกก็ต้องคว่ำเพิ่มเพื่อบวกอีก สามพัน นั่นเองครับผม และแน่นอนว่าทุกครั้งที่ หนึ่ง ตีก็จะคว่ำได้แค่ใบเดียวนะจ๊ะ ตี หนึ่ง ทีคว่ำสองไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเอฟเฟกต์เป็นประเภท auto แต่เกิดเมื่อเราสั่งตีเท่านั้น ซึ่งเราสั่งเธอตีแค่ครั้งเดียวก็คว่ำได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม ต้องขอให้อธิบายและเข้าใจด้วย แต่ไม่ยากเลยใช้งานง่ายมากผมกับ Super Idol Serum นั่นเองนะครับผมอ่า มาดู unit เกรดสามตัวถัดมาบ้างดีกว่าครับผมกับตัวนี้เลย เบอร์มิวดาปรินเซสเลนาครับผมหรือก็คือเจ้าหญิงเลนานั่นเองความสามารถ สอง อย่างด้วยกันความสามารถอย่างที่ หนึ่งครับผมความสามารถประเภท Continue เกิดที่ vanguard ใน turn ของคุณ ถ้าเกิดคุณมี rear guard clan เบอร์มิวดาจำนวน สี่ ใบหรือมากกว่า ตัวนี้บวกพลังโจมตี สามพัน นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายครับผมขอแค่มีพวกเต็มสนามสัก สี่ ใบหรือ ห้า ใบก็ได้ ก็บวก สามพัน แล้วก็จะเป็น หมื่นสามพัน ตลอดเวลาครับผม ดังนั้นเนี่ยต่อได้สัก เจ็ดพัน หรือ แปดพัน โหดแน่นอนครับผม นี่คือความสามารถอย่างที่หนึ่งความสามารถอย่างที่สองครับผมคือความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือก็คือ ride ลงมานั่นเองครับผมนำ rear guard clan เบอร์มิวดาทั้งหมดของคุณกลับขึ้นมือ โอ้โห เอฟเฟกก็เลยได้ว่าเหมือนกับตัวหน้ากล่องใน ที ดี ของ Oracle ศูนย์สี่ เลยครับผมก็เหมือน ที ดี ศูนย์สี่ Clan Oracle นั่นเอง พอ ride เข้ามาปุ๊บ ก็จะยกเบอร์มิวดาทุกตัวขึ้นมือนั่นเอง เพียงแต่ว่าเมื่อเรายกปุ๊บเอฟเฟกก็จะเกิดด้วยครับผมดังนั้น สมมุติว่าอ่ะ เรามี เรามีตัวที่เอฟเฟกเกิดเมื่อโดนยกอย่างเช่นคาริเน่แล้วก็ริโออยู่ในสนามครับผมอ่ะสมมุตินะ อาจจะตัวนี้อาจจะเป็น ride สามทับสามมายังไงก็ได้นะครับผมอ่ะก่อให้เกิดสถานการณ์แล้วกัน พอยกขึ้นมือปุ๊บเอฟเฟกก็จะเกิดกันรัวๆครับผมก็จะคว่ำเสียบชาร์จอ่าคว่ำหนึ่งใบชาร์จ soul จั่วคว่ำหนึ่งใบชาร์จ soul จั่วจะยกจ้วงแทงยังไงก็ได้นะครับผมตามใจชอบเลย ก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายมาก แล้วเป็นการเคลียร์บอร์ดเราเพื่อให้ตั้งบอร์ดใหม่ได้ด้วยนั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าใช้งานไม่ยาก พลังก็ปั๊มง่าย แถมช่วยตั้งบอร์ดเราใหม่ น่ากลัวจริงๆครับผมกับ เบอร์บิวดาปรินเซสเลนานั่นเอง โอเคครับผม มาดู unit เกรดสามตัวถัดมาครับผมกับนี่เลย Top Idol Flawless นั่นเองครับผม ซึ่ง unit ตัวนี้นั้นเคยมีการออกมาแล้ว หนึ่ง รอบในชุด บี ที ก่อนหน้านี้ครับผม มาดูความสามารถของเธอกันดีกว่าว่ามีอะไร ความสามารถของเธอมีอย่างเดียวครับผม ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้ มีค่า cost เป็น soul blast สองเดี๋ยวพี่ชินเตรียม soul ไว้ก่อนนะ สมมติมี soul blast สองใบนะครับผมอ่าสมมติอยู่ vanguard แล้วกันพอเอฟเฟกใช้ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตซึ่งไม่ได้บอกว่าโจมตี hit vanguard ดังนั้นตีข้างไหนตี rear guard ซ้ายขวายังไงก็ได้นะครับผม เมื่อตีฮิตเราสามารถจ่ายค่า cost นะครับผม ถ้าเกิดจ่ายเราเลือก rear guard clan เบอร์มิวด้าของคุณหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือนั่นเองอ่าสมมุติมีคาริเน่อยู่นั่นเองนะครับผม เมื่อเราเอาฟอเรสตีฮิตอ่าจ่ายค่า cost ครับผมหลังจากที่ทำการ drive check damage check กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ soul blast สองใบ แล้วก็ยก rear guard หนึ่งใบขึ้นมือนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ถูกยกปุ๊บก็ยกชิดจ้วงแทงกันตามใจชอบ เอ้ยไม่ใช่ ก็ counter blast หนึ่งชาร์จหนึ่งแล้วก็โจหนึ่งตามใจชอบนั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นหน่วยสำหรับในการยกขึ้นมือของ clan เบอร์มิวด้าอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับผมกับ Top Idol Flawless นั่นเอง มาดูเกรดสามตัวถัดมากันบ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย Velvet Voice Reindeer หรือก็คือ unit อีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้นำไปเล่นนะครับผม เพราะเป็น unit ที่มีเอกลักษณ์ในการบุกค่อนข้างสูงมาก มาดูความสามารถกันดีกว่า ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard มีค่า cost เป็นเลือก rear guard clan เบอร์มิวด้าหนึ่งใบและยกขึ้นมือนั่นเอง เมื่อ unit นี้ทำการ drive check ได้เกรดสาม clan เบอร์มิวด้าจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายแล้วก็ยกเบอร์มิวด้าหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็นำเบอร์มิวด้าหนึ่งใบจากบนมือเรา call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดใครจำได้ครับผมเอฟเฟกก็จะเหมือนกับเมลวิวเป๊ะๆเลยนั่นเอง เพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นเกรดสามก็จะได้ได้เช็คสองใบมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะสมมุติพี่ชินมีอย่างนี้ละกันอ่ะ พี่ชินก็ทำการเอาเรนเดียโจมตีอ่ะสมมติตรงนี้ตีไปแล้วด้วย แล้วค่อยเรนเดียตีตาม เมื่อทำการ ride check อ่ะสมมติเช็คได้เกรดสาม เอฟเฟกต์ทำงานครับผมก็ยกหนึ่งใบ แล้วก็ call เลยนั่นเอง ซึ่งจะ call ตัวอื่นก็ได้อาจจะ call เกรดสามตัวใหม่ก็ได้นะครับผม และถ้าเกิดบังเอิญเช็คใบที่สองได้เกรดสามอีกอ่าก็ต้องยกแล้วก็ลงอีกนะครับผม ซึ่งการยกและลงเนี่ยก็จะเหมาะกับการเหมาะกับ unit ที่ถูกยกแล้วเกิดเอฟเฟกต์อย่างเช่นคาริเน่หรือลิโอนั่นเองนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นอ่าตัวนี้โจมตีอ่าเมื่อเช็คได้เกรดสามนะครับผมอ่าเช็คได้เกรดสามอ่าแล้วก็ยกชิดจ้วงแทงกันไป แล้วก็ call เข้ามาใหม่นะครับผม และเช็คใบที่สองเกิดได้เกรดสามอีกโชคดีมาก ก็ยกชิดจ้วงแทงกันไป แล้วก็ลงมาใหม่นั่นเองครับผม ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดอย่างน้อยเราตีไปหมดแล้ว แล้วเราเช็คได้เกรดสามเรา ยกขึ้นมือปุ๊บลงมาใหม่ unit ตัวใหม่ก็อยู่ในสภาพพร้อมโจมตีนั่นเอง ดังนั้นก็ถ้าเกิดเช็คได้เกรดสามก็จะมีโอกาสโจมตีถึงสี่รอบหรือมากกว่า ซึ่งลักษณะการเล่นก็จะคล้ายๆกับ Nova นั่นเองครับผม คล้ายๆกับอาชูราไกเซอร์ที่เช็คได้เกรดสามแล้วก็มีโอกาสทำให้เกรด unit ตัวอื่นเราสามารถมีโอกาสโจมตีเพิ่มขึ้นได้นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าใช้งานกันไม่ยากเลยครับผมกับน้องเรนเดียนั่นเอง เอาแล้วก็ผมมาถึงกับเกรดสามใบสุดท้ายซึ่งเป็นเกรดสามตัวหน้ากล่องแล้ว นั่นก็คือ Top Idol Pacifica นั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับความสามารถถึง สาม อย่างด้วยกันเรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆ ความสามารถอย่างแรกครับผมความสามารถเพศ Continue เกิดที่ vanguard เท่านั้น ใน turn ของคุณหรือก็คือ turn เรานั่นเองนะครับผม ถ้าคุณมี rear guard clan เบอร์มิวด้าจำนวน สี่ ใบหรือมากกว่าก็จะบวกพลังโจมตี สามพัน ตลอดเวลานั่นเอง ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดเต็มสนามเมื่อไหร่พลังบวก สามพันครับผมก็เป็น หมื่นสามพัน แล้ว ต่อสัก เจ็ดพัน แปดพัน ก็ สองหมื่น กว่าๆแล้วนั่นเองครับผมโหดมากๆเลย ความสามารถอย่างที่สองความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard เท่านั้น เมื่อเริ่มเข้าสู่ช่วง main phase ของคุณ soul charge หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นก็เลือกการ์ดหนึ่งใบของเราบนมือนะครับผมเก็บไว้ใต้กองนั่นเองอ่ะสมมุติมี vanguard ride เสร็จแล้วเข้า turn อ่ะทำการชาร์จหนึ่งก่อนนะครับผม จากนั้นก็จั่วหนึ่งใบอ่ะแล้วก็นำการ์ดหนึ่งใบบนมืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ใบที่จั่วหรือจะเป็นใบที่จั่วก็ได้นะครับผมที่เราไม่อยากใช้เก็บไว้ใต้กองการ์ดนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่เอามาช่วยเปลี่ยนมือนะครับผมพร้อมกับช่วยชาร์จ soul เรื่อยๆ เพื่อให้บรรดา rear guard ตัวอื่นของเรานั้นมี soul blast กันได้อย่างไม่ต้องกลัวหมดกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าชาร์จเต็มที่ turn ละหนึ่งครั้งอยู่แล้ว นี่ก็จะเป็นความสามารถอย่างที่สอง ความสามารถอย่างที่สามครับผมเป็นความสามารถ Mega Blast นั่นเองครับผม ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้ มีค่า cost แน่นอนครับผมว่า Mega Blast ค่า cost ต้องเป็นคว่ำห้าแล้วก็ soul blast แปดนั่นเอง ซึ่งต้องทำทั้งสองอย่างนะครับทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้อ่ะเดี๋ยวพี่ชินเตรียมก่อนละกันโอเคต้องมีแปดใบอ่ะมีหนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะสมมติมี soul อยู่แปดใบนะครับผม แล้วก็ต้องมี counter blast ถึงห้าด้วยอ่ะปรับปรับปรับอ่ะห้าใบเรียบร้อย มันเป็นเอฟเฟกต์ประเภท auto นะครับผมดังนั้น อ่าต้องอธิบายก่อนว่าจะต้องโจมตี hit vanguard ด้วยนะจ๊ะอ่าความสามารถคือเมื่อ unit นี้ทำการโจมตี hit vanguard นะครับผม สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเรานำการ์ดเบอร์มิวด้าไม่เกินสามใบจากกองการ์ดของคุณ เรียกลงช่อง rear guard นั่นเองนะครับผม โดยที่จะต้องอาจากนั้น โดยที่จะต้องไม่อ่า ไม่ซ้ำที่กันนะครับผมก็คือไม่สามารถลงทับทับทับในช่องเดียวกันได้นั่นเอง พอซ้ำเสร็จปุ๊บก็สลับกองการ์ดอ่ะง่ายๆ สมมติตอนนี้ field เราโล่งๆนะครับผม แล้วเราเอา Pacifica โจมตี vanguard แล้วตี hit effect ทำงานจ้า ก็ soul blast แปดนะครับผม แล้วก็ counter blast ห้านั่นเองก็คือคว่ำไปเลย ห้า ใบนะครับ เมื่อทำงานเสร็จแล้วปุ๊บเราก็สามารถเอาพวกในกองครับผม สาม ใบเข้ามาใน rear guard circle เราได้เลย โดยต้องห้ามซ้ำที่กันก็คือห้ามทำอย่างนี้ แล้วก็ลงอย่างนี้ซ้ำไม่ได้อ่าอาจจะยังไงก็ได้นะครับผม จะต่อ boost ยังไงก็ได้แล้วแต่เลย ซึ่งจังหวะนี้ถ้าเกิดมีเอฟเฟกเข้ามาในสนามก็จะติดด้วยนั่นเอง ก็เป็นเอฟเฟกที่ใช้งานไม่ยากครับผมคอยเรียกพวกเข้ามาในสนามได้ แต่ปกติแล้วเบอร์มิวด้าไทแองเกิลนั้นค่อนข้างจะเปลือง counter blast ในการจั่วต่างๆอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสใช้ไม่ค่อยเยอะมากนะครับผม แต่ก็ไม่เชิงว่าใช้ไม่ได้นั่นเอง นี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของ Top Idol Pacifica นั่นเองนะครับผม ดังนั้นการรีวิว skill ต่างๆของ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลในชุดนี้ก็หมดลงเรียบร้อยนะครับผมกับ สามสิบห้า ชีวิต ซึ่งเขาบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม และเนื่องจากการเยอะมากๆก็ทำให้มีรูปแบบการจัด deck หลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้กับการรีวิว skill ต่างๆของ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลก็คงจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านั้นก็จะเป็นเรื่องของการ combo แล้วก็เรื่องของการจัด deck แน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย